การจะดูคลิปนี้ให้เข้าใจจะต้องดูคลิปไฟฟ้าตอนที่ 96 มาก่อน
ผมจะใช้ HACO 32 แอมป์มาคุมลองดู ตัดก่อน 32 แอมป์ใช้ไม่ได้ครับ เอา 32 แอมป์มาคุม Philips 40 แอมป์ที่ได้ซ่อมเสร็จว่าจะถูกต้องหรือไม่ ปรากฏว่า Philips 40 แอมป์ตัดก่อนเหมือนกัน ตอนนี้ผมจะทดสอบพานาตัวนี้เป็นของดีนะครับ 40 แอมป์ เฮ้ย HACO ไม่ตัด Panasonic 40 แอมป์ตัด 32 แอมป์ไม่ตัด HACO มีปัญหาครับอ้าวทำไม HACO มีปัญหาของปลอมหรือเปล่าเนี่ย HACO มีปัญหาเลย เอาแล้วครับตอนนี้ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ HACO 32 แอมป์ ตัวนี้ไม่ตัด แต่มาตัด Panasonic 40 แอมป์ 40 แอมป์ตัด เซฟตี้เบรกเกอร์ HACO 32 แอมป์ไม่ตัด แต่ Panasonic 40 แอมป์ ตัด เซฟตี้เบรกเกอร์ Panasonic 40 แอมป์ ที่คุมไว้ตัวบน ก็ตัดด้วย เบรกเกอร์ HACO 32 แอมป์ไม่ตัดครับ อุณหภูมิในห้องขณะทดสอบ 32 องศาเซลเซียส ผมใช้นาโน 30 แอมป์มาคุมลองดู มาคุมเบรกเกอร์ Panasonic ขนาด 40 แอมป์ ลองดูครับว่าตัวไหนจะตัดก่อน ตัดพร้อมกันเลย แต่เบรกเกอร์ 40 แอมป์ตัวบนไม่ตัดพานาเหมือนกัน แต่เบรกเกอร์ 40 แอมป์ที่ผมต่อโดยตรง ที่ออกมาจากมิเตอร์การไฟฟ้า 40 แอมป์ตัดครับของพานาโซนิคเหมือนกัน อุณหภูมิห้องที่ทดสอบตอนนี้อยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส ลองฮาโก้ 32 แอมป์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง สายขาดเลย ตกลงมันบึ้มบึ้มอะไรไม่รู้ครับ ไฟมาเหลือ 110 โวลต์เอง ทั้งสองเส้นเลย มันบึ้มตรงนี้ครับ ที่จุดนี้ไฟมาเต็ม 220 ครับ แสดงว่าสายตรงนี้น่าจะขาด สายขาดจริงๆครับ สายตรงนี้ขาด สายนี้ขาดออกไปเลยนะครับ ตัวนำขาดออกไปเลย และสายไฟ เส้นนี้ก็มีจุดที่ ช็อตหลอมละลายเข้าหากันด้วยครับ เพราะว่าวัดไฟได้ 110 โวลต์ทั้งสองขั้วแสดงว่ามีไฟรั่ว ระหว่างสายสองเส้น แสดงว่ามีไฟรั่วระหว่างสายไฟ สองเส้นเข้าหากัน ภายในฉนวนตัวนี้ จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่ง ที่ละลายถึงกันด้วยครับจึงวัดได้ 110 โวลต์ทั้งสองเส้น ผมจะเปลี่ยนสายเส้นใหม่เข้าไป ลองช็อตใหม่อีกครั้ง ฮาโก้ 32 แอมป์ไม่ตัดเลยครับ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบตอนนี้ยังอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส อันนี้ต้องรอผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเซฟตี้เบรกเกอร์โดยเฉพาะ มาตอบคำถามเหล่านี้ครับ ผลที่ใช้ทดสอบก็คือ 233.8 โวลต์ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ตัดครับ 40 แอมป์ Panasonic ตัดก่อน ลอง test ที่อุณหภูมิ 33 องศาเซลเซียส ไฟที่ 234.2 โวลต์ ปรากฏว่าไม่ตัด แต่เบรกเกอร์ Panasonic 40 แอมป์ตัวบน และตัวในบ้านตัดหมดครับ ลองใหม่ Panasonic ในบ้านตัด แต่ตัวที่คุมไว้นอกบ้านไม่ตัด ไม่ตัดเลยครับ ทดสอบวันนี้ไม่ได้เลย คือตรงนี้ไม่ตัดหมดเลย ไม่ตัดเบรกเกอร์ที่คุมไว้นอกบ้าน แต่ Panasonic 40 แอมป์ในบ้านไม่ตัด เป็น Panasonic ที่ซื้อมาคนละล็อตเป็น Panasonic ตัวนี้นะครับกับ Panasonic ที่คุมไว้ จะซื้อมาคนละล็อตกัน ล็อตนี้ผมซื้อมาสังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีรอยเลยครับจะเรียบๆรวมทั้งตัวที่อยู่ในบ้านด้วยนะครับ สองตัวที่ติดตั้ง ด้วยกล่องนี้นะครับทั้งนอกบ้านและในบ้าน จะซื้อมาล็อตเดียวกันและร้านเดียวกันไม่มี ตรงนี้จะเรียบๆ แต่ Panasonic ตัวนี้ เพิ่งซื้อมาวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ซื้อมาทั้งหมด2ตัว สังเกตว่าจะมีรอย สี่เหลี่ยมตรงนี้ ทั้ง2ตัวเลยครับ มีรอยสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับทั้ง2ตัวเลย ของ Panasonic ก็จะมี ความแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลา เราสับเบรกเกอร์ขึ้นลงตรงนี้จะขยับตาม ตรงขั้วจะขยับตามด้วย ของแท้จะต้องขยับตามแบบนี้ อันนี้ใส่สายไฟไว้ มันจะไม่ขยับตาม แต่ล็อกนี้แปลกที่ซื้อมาคือมี สี่เหลี่ยม ตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้เขียนตัวหนังสือใดๆแล้วก็เป็นสักๆเหมือนตรงนี้ คล้ายๆว่าจะเขียนตัวหนังสือลงมาตรงนี้แต่ไม่ได้เขียน ตอนนี้ผมลัดวงจรยังไงไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ยอมตัด ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ลองดู ลองลัดวงจรใหม่ ตัดได้แล้ว 40 แอมป์ตัดแล้วครับ แต่เบรกเกอร์ที่คุมไว้ตัวบนและตัวที่อยู่ในบ้าน ไม่ตัดครับ ทีนี้ผมจะลองเอาHACOมาไว้ ด้านท้ายและเอาพนามาไว้ด้านบน คราวนี้ผมจะลัดวงจรใหม่ดูที่ว่าHACOจะตัดหรือไม่ ไม่ตัดครับHACO 32 แอมป์ทำอย่างไรก็ไม่ตัด แต่ Panasonic 40 แอมป์ตัด Panasonic 40 แอมป์ที่คุมไว้ทั้งสองตัว ก็ตัดหมดครับ Panasonic 40 แอมป์ 2ตัวนี้ และ2ตัวที่คุมอยู่ ตัดหมดเลยครับ รวมเป็น Panasonic 40 แอมป์ 4ตัว ตัดหมดเลยครับ แต่ HACO 32 แอมป์ไม่ตัด ตัวเลขตัวนี้ของ Panasonic ทั้งสองตัวระบุตรงกัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ซื้อมาใหม่ สังเกตว่ายังมีซีลอยู่ครับ ยังไม่ได้แกะใดๆ สำหรับ Panasonic เวลาแกะจะต้องเจาะ ออกเท่านั้นไม่มีน็อตคลายออกมา ส่วน HACO ก็เป็นของใหม่ ซีลยังไม่ได้แกะ HACO เวลาแกะจะแกะง่ายเนื่องจากเขาจะใช้น็อต หรือสกรูไขไว้ Panasonic 74 กรัม HACO 84 กรัม
ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดช่วยแนะนำ ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนข้อมูลอุปกรณ์ที่ผมทดสอบสามารถดูข้อมูลได้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้เช่นกัน ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ